สวัสดีจ้า อัน พินว่าพินจะอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้ว พินว่าเดี๋ยวพินเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเสร็จแล้วพินว่าพินจะอาบน้ำเนาะ ก็เลยไม่ได้อาบ นึกขึ้นได้ว่า เนื้อแม่ใหญ่น้อยเขาให้มา เดี๋ยวเดี๋ยวพินจะให้เห็น ขอตั้งกล้องนั่นหน่อย แสงมันไม่รู้เป็นไรเนาะอัน มันไม่ได้แสงมันมืด ตอนเช้าเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวมันก็มีแสงเดี๋ยวมืด อันตอนเช้าเนี่ยเนี่ย พินก็เลยว่าแม่ใหญ่น้อยให้เศษเนื้องัวมา พินก็มาหั่น ชิ้นไหนมันที่มันใหญ่พินมาหั่นนะ เอาไว้ ต้มเอาไว้ต้ม เอ่อต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยๆ เตี๋ยวเนื้อเปื่อย แต่ว่าพินไม่ต้มหรอกตอนนี้เอาไว้ตอนที่ว่าเราอยากกินอ่ะต้มดีกว่า มันจะมี เขาเรียกอะไร รสชาติมันจะเข้มกว่าถ้าเราต้มตอนนี้พอเราเรานั่นเราไปต้มเนื้อ เออเขาเรียกอะไรต้มน้ำอ่ะ มันไม่ค่อย นั่นเลย มันไม่ค่อยได้น้ำซุปแซ่บๆ พินก็เลือกเนาะอ่า ถ้าว่ามันใหญ่พินก็ตัด จะชัด จะทำว่าเอาไว้อ่ะถุงหนึ่งแค่ไหนแค่ไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ทำเนื้อเสร็จก็จะทำ ปลาเพราะว่าซื้อปลาปลาแซลมอนมา ครึ่งตัว ซื้อมาไว้ เผื่อวันไหนอยากกินต้มยำปลาหรืออะไรเยอะ ก็เอาออกมาหรืออยากกินปลาทอดอะไรเงี้ยก็ออกมา เพราะว่า เดี๋ยวมันก็หน้าหนาวแล้วนะ นี่ก็จะเดินไปซื้อของก็ยาก หน้าหนาว แต่พิงก็เดินเยอะเดินเดินเดิน เดินไป อันออกไปข้างนอกอยู่เพราะว่า พิงต้องเดินออกไปข้างนอก ออกกำลังกาย คือต้องเดินต้องอะไรเงี้ยไม่เดินไม่ได้ ไม่มีอะไรทำไม่ได้ พิงต้องเดินต้องหาอะไรทำ เพราะงานพิงก็ยังไม่มีเอ่อไม่มีทำ พิงก็มาหั่นเอาไว้แหละ แล้วเดี๋ยวจะจัดตู้เย็น วันนี้ จะตัดจะจัดตู้เย็นไว้ เออ ตอนเนี้ยที่ที่สวีเดนเนาะ เออ กระชายแพงแพง ของแพงตอนเนี้ย อาหารไทยอ่ะแทบจะไม่ต้องกินเลยแต่ว่าอย่างอย่างว่าอะไรพินก็ไม่ค่อยกินเนาะแต่ว่าพินอ่ะ จะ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 ซื้อเอ่อ ผักไทยพินก็ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่หรอกพินจะกินเออเขาเรียกอะไรอะกระชาย กระชายพริก พริกก็โลละ เอ่อ โลละสามร้อย ถ้าเราเอาขีดเดียวก็เอาเรายี่สิบห้า กระชายก็ขีดละยี่สิบห้า พินว่าจะสั่ง มัน จะสั่งร้านไอ้ ร้านไทยนี่แหละ ว่าเอ่อจะสั่งกระชายพี่กับพินไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกพินพอพอ พอทุกทุกไทยกินกับพริกร้านแขกมั่งอะไรบ้างพอไอ้นั่นอยู่ พริกสดพินไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกพักนี้ แต่กระชายอะพินต้องกิน เพราะว่าทำน้ำยาแกงส้ม พริกแห้งโลละสองร้อย สองร้อยสิบ อืม ไอ้ยังไม่ค่อยดีนะ ไอ้ยังค่อยดีนะไอ้โลละสองร้อยสิบไอ้อย่างดี โลละสองร้อยสามสิบ เอ๊ะ เดี๋ยว โทษที เออเมื่อวานดูมัน ครึ่งกิโลร้อยสิบ อ๋อเออกิโลนึงก็สองร้อยยี่สิบ อย่างดีหน่อย วานพินดู พินบอกป้าติโตแต่ก็มีคนกินหรอกเพราะว่ามันอดไม่ได้เนาะพริกแห้งเนาะ อดอะไรอดได้อดพริกมัน เคยกินประจำพินก็พูดกับเพื่อนพินแล้วเนาะ อันเพื่อนพม่าด้วยกันนะนะ เมื่อวานได้คุยกันว่า เออ อะไรกับแพงหมดเนาะ ตอนพินลงไปเมืองไทยตอนนู้นน่ะ พินก็ขนแต่กระชาย ขนกระชายขนพวกพริกแห้งพริกสดมา เยอะหน่อย จนน้องมันว่า ป้าพริกกูคือจะอดพริกหลายเนาะแต่น้องก็เคยมานะนะเคยมามามาที่สวีเดนครั้งหนึ่ง มากับน้องเขยมาเก็บผลไม้ป่า มันก็เอาเอาเอาของมาให้เรากินอยู่ เอาพริกเอาอะไรแต่ก่อนนี้พริกมันก็ยังไม่แพงเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าแฟนพินเตียพินก็ไม่ได้เอาใครมาแล้วเพราะว่า พินไม่มีรายได้อะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนเอามานั่นก็คือแฟน แฟนเป็นคน เซ็นให้อะไรให้ แต่ว่า ค่าตั๋วค่าเดินเรื่องอะไรเลยอ่ะ คือพวกเขาอ่ะเป็นคนจ่ายกันเองเขาเขามีเงินกันเนาะเขาทำงานกัน บอกตรงนี้ อยากมาเที่ยวอยากมาหาพี่สาว น้องสาวตัวเองอ่ะ อยากมาดู การใช้ชีวิตเป็นยังไงเมืองนอก พอเขามาแล้วเขาบอกโอ้พี่ หนูก็คิดว่าสบายสบายก็ไม่สบายนะ หาเช้ากินค่ำแต่เพียงที่ว่าลงไปเมืองไทยอะไรเงี้ย คนที่เมืองไทยเขาคิดว่าโอ้ย ได้ผัวฝรั่งรวยรวยไม่รวยหรอกค่ะ เออขอโทษทีนะคะแฟนคลับทุกคนนะคะ อัน พินก็ไม่ได้ เอ่อ เรียกอะไรอะ ไม่ได้ตอบ แฟนคลับ พักนี้ สมองเสมอง หมด จำมันก็ไม่ค่อยได้แล้ว มันมีไอเศษเนื้อเป็นแบบ งวดนี้ ไม่ใหญ่น้อยให้มางวดที่แล้วเนื้อสวยอยู่เนี่ยงวดนี้แต่แปลว่ามันก็สวยมันเป็นเศษ เศษเนื้อติดเอ็นเยอะ งวดที่แล้วมันไม่ค่อยมีเศษเนื้อติดเอ็นเนี่ย พิงก็เลยเอา เอาตากซะ แต่อากาศไม่ค่อยดีหรอกอากาศพักนี้อากาศแบบฝนมันตกแต่ว่าพินมีเครื่องตากไง พินเอาเครื่องตาก เพราะว่า เครื่องตาก ของพิน เดี๋ยวไว้วันหลังพินจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพินนั่นก่อน ว่าวันหลังตอนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวนะคะ พินจะให้ดูเครื่องตากพิน แต่ก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เครื่องตากพิน แต่ยังไม่ได้ล้างเลยเลยตากเนื้อ เนี่ย เคลอะเลยแล้วก็ล้างล้าง ล้างแล้วก็ค่อยเอามาตากใหม่ ล้างก่อน ใช้ไฟฟ้าเสียบ ก็แห้งอยู่ เพราะว่าพินก็ไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่พินลืมแล้วเพราะว่าแฟนซื้อให้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ที่ว่าพินเก็บเห็ดแล้วไม่มีที่ตากแล้วพินไปตากใน ห้องอบซาวน่าแกแกบ่น อ้าว เอ้นี่ก็ โอ้ พิน เครื่องที่ว่า ตากเนื้อน่ะ อันแฟนจะซื้อมาให้ตากเค้กเพราะว่า ไปตากในห้องไอ้นี่เขา ในห้องอบซาวน่าแล้วก็เปิดพัดลมความร้อนอ่ะมันมันมีไอ้พัดลมที่ อยู่นี่มันจะมีพัดลมที่ว่า เขาเป่าเอ่อรถให้มันร้อนอะไรเงี้ยตั้งนั่นเนาะพิงก็ไปเอาของแกมา ตากดูในห้องอบซาวน่าแกก็บ่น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  พิงก็บอกว่าฉันเก็บเห็ดเยอะแล้ว อากาศมันก็เป็นน้ำแข็งแล้วเนาะมันก็เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วแต่ก่อนพิงเก็บเห็ดพิงเป็นคนที่ไม่อยู่เฉย เก็บข้าวเก็บผลไม้ป่า ไม่มีที่ไว้ คือพินไม่อยากอ่า ทำไมไม่ไม่ เอ่อ ลวก แช่แข็ง พินลวกแช่แข็งแล้วแต่นี่ว่าพินอยากเอาไปเมืองไทยแบบ เห็ดแห้งๆอ่ะ เห็ดตากแห้งอ่ะ เอาไปให้น้องเขา น้องสาวไว้กินนานๆ ก็เลยว่า ตากไปให้เขา ถ้าว่ามัน เศษเนื้อแบบสั้นอย่างนี้พินก็ไม่หั่นหรอกถ้ามันนั่นพินก็หั่น เนี่ยถ้าเป็นแผ่นใหญ่หั่นเอาไว้พอเราเรา โอ๊ยจะไปหั่นมือเจ้าของพอเราเราต้มอ่ะ เราจะได้เอาออกมาต้มง่ายๆ เราออกมาแล้วก็ ต้มน้ำซุป พอมันเดือดเราก็เอานี่ใส่ ออกมาให้มันแข็งละลาย ก็มาล้างแต่ว่าพินก็ล้างแล้วนะคะ แต่ว่าพินเป็นโรคชนิดหนึ่ง ใส่ตู้แข็งแล้วพินก็ชอบล้างอีก ไม่มั่นใจตัวเอง ทำอะไรไม่มั่นใจตัวเอง พินไปบ้านเพื่อน เพื่อน ของแฟนนี่แหละ แฟนพาไป ฝรั่งเนาะเขาซื้อเนื้อมาเขาก็ไม่ได้มาล้างมาเลิ่งหรอก ทอดเลย พินก็นั่งมองพินไม่กิน ก็นั่งมองแต่ไม่กิน เพราะว่า เขาไม่ทอด เอ้ยว่าเขาไม่ทอด เขาไม่ล้าง เขาทอดเลย เขาแกะจากแพ็คอะเขาทอดเลย พินก็ไม่กิน แฟนก็รู้ว่าพินเป็นคน ทำอะไรสมัครล้าง แล้วก็เพื่อนแฟนอีกคนนึง อันนั้นเนี่ยเขาก็สะอาดดี พอพ่อใหญ่เนี่ยแกสะอาดอยู่ ก็สะอาดเหมือนแฟนพินนั่นแหละ ไป ก็รู้ว่าพินไม่กินหมู เอ้ยกินเนื้อ กินเนื้อแบบว่า เออ เขาจะทอดเนื้อเนาะ ทีนี้เขาจะทอดเนื้อแบบสุกๆกึ่งสุกกึ่งดิบอะ เขารู้ว่าพินไม่กิน ดิบ เขาก็เลยทำทอดสุกให้ พินกินเยอะเนื้อ แต่ก็ไม่ค่อยกินประจำหรอก เขาทอดสุกให้ เขาล้างก่อน เขาล้างก็บอกว่า เดี๋ยวพินจะมองดิฉัน ว่าฉัน ไม่ล้าง เอ่อ แก แกรู้ว่าพินอะทำอะไรอะมักล้างเนื้อเนื้ออะไรเงี้ย แต่พอลาพินไปเล่นบ้านแกไปเที่ยวบ้านแกเงี้ย ก็ คนนี้สะอาดหน่อยล้าง พินกินได้ไม่งั้นคอพินจะแข็ง แต่เห็นแบบถ้าไม่เห็นแล้วก็แล้วไปอ่ะถ้าเห็นอ่ะ มันแบบมันกินไม่สนิทนะ เดี๋ยวพินหั่นแล้วเดี๋ยวมาใส่ถุงแล้วค่อยดูกันนะว่าพินแพ็คยังไงนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินค่ะ พินมาแล่เอาหนังปลาออกอย่างนี้ แต่ว่าถอดเกล็ดแล้วล่ะ เดี๋ยวพินก็จะคลุกใส่ รสดี ก็พริกไทยนิดหน่อย พินจะตักหนังปลาไว้ทอด ไว้ทอดกรอบเอาไว้กินกับส้มตำ เออ พินก็แล่จนจะเสร็จแล้วล่ะก็เหลืออีกชิ้นชิ้นนี้ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ เนื้อพินก็ทำเสร็จแล้ว พินไม่รู้ว่าที่เมืองไทยอันพินลืมแล้วอัน หนังปลาที่เขา ตากแห้งอ่ะ อร่อยพินไปซื้อกิน ไม่รู้ว่าเขาทำมาด้วยจากหนังปลาอะไร พินก็เลยเอาปลาแซลมอน ที่นี่ก็เรียกปลาลัก ค่อยๆแล่ค่อยๆนั่น ก็เอาออกยากเหมือนกัน แต่เราค่อยๆทำให้มัน ได้ เพราะพินจะเอา ไปตากให้มันแห้งแล้วมาทอดกรอบ อยากกิน พินจำได้อยู่ว่าพินเคยซื้ออยู่ ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะ แต่ว่า ฝรั่งที่นี่เขาไม่กินหนังมันนะเขาจะลอกเอาหนังทิ้งนะ เออ ไม่กิน เขาลอกเอาหนังทิ้ง เพราะว่า อืมไม่รู้อ่ะแต่รู้แต่เขาไม่กินอ่ะ พิงก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนไหมแต่ว่าที่เรารู้ว่าแฟนพิงก็ไม่กินคือ ลูกแฟนก็ไม่กิน แต่ว่า พลาพินเป็นคนทอดเนาะพินอันถ้ามีหนังอะไรเงี้ย พินก็จะแกะก่อนหมูแกะหนังออกแล้วพินก็ไว้ แฟนพินอะ หมอมักจะทิ้ง หมอไม่ค่อยให้พินกินหรอก แต่พินก็โมโหเครียดไปเขาไม่พูดไม่จาไม่อะไรเขา เพราะว่า หนังมันแสบเนาะ เนี่ยเรามาติดตรงเนี้ยหน่อย ก็ได้สี่ชิ้นจะไป เนี่ยแหละพิงก็จะแพ็คใส่ถุง ก็เดี๋ยว ก็จะเอากุ้งออกมาใส่ถุงเล็กๆๆไว้ถุงละ เวลา ครั้งหนึ่ง เราจะเอาออกมากินแล้วก็ออกมาเราไม่ต้องเอาออกหมดนะคะเอาออกมาหมดมันเราไปใส่ตู้เย็นมันยังไง แต่แฟนพี่น่ะเขาเขาสอนพี่นะของที่ออกจากช่องแข็งอ่ะ แกบอกให้ทำกินให้หมด ถ้าแกทำถ้าทำกินไม่หมดแกบอกให้เอาทิ้ง แฟนพินเขาเขา เขาไม่รู้ไม่พินก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันมันแบบความว่าอะไรพินก็ไม่ได้ถามแกหรอก แต่รู้ว่าแกบอก อย่างนั้น พินก็เลย อืม ทำ คือแบ่งใส่ถุง พอดีพอดี เวลาเราออกกิน มันก็ไม่ พอเราเราออกกินพอเรานั่นมา เออมันก็แค่ที่เราออก อะไรเงี้ย พินเคยนะ เอาออกแล้วไปโยนใส่ตู้แข็งใหม่ แฟนพินว่าพิน อ่ามันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะเธอกินเข้าไปมันไม่ดีมันมีสารอะไรไม่รู้สารอะไรเนาะนึกในใจ ก็เลยว่าเออ ก็เลยทำตามที่แฟนเคยสอนนะ ถ้าเราจะเอาอะไรแช่แข็งก็เก็บไว้ให้แบ่งๆแช่เอา เดี๋ยวพินจะไปเอากุ้งออกนะ จะเอาออกมาแล้วก็รีบรีบรีบแพ็คแล้วก็รีบไปแช่แข็ง นี่เนื้อที่พินแพ็คไว้แล้ว พินทำไว้แล้วถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่งใส่ไว้ พินก็จะไปใส่ตู้แช่แข็งแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเอากุ้งออกมา พินเอาออกมาแล้ว พินก็ใส่ไปมั่งแล้วล่ะแต่ทีนี้ว่า ใส่ไปแล้วสามถุงได้สี่ถุง กุ้งหนึ่งกิโล เวลาเรากินเราก็ออกมาทีละถุง ให้มันแข็งละลายแล้วก็ค่อยแกะเปลือก มันง่ายสะดวกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> ตู้เย็นเรามันเล็ก เราทำอย่างนี้ดีแล้ว แต่ว่าตู้เย็นใหญ่พิงก็ทำ พิงก็เคยทำอยู่ <coughs> ได้สี่ถุง งั้นเดี๋ยวพินเอาไปแช่แข็งเหมือนเดิมแล้วก็พินก็จะไปอาบน้ำ แล้วก็ จะไปทำธุระ นิดหน่อย งั้นก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ